ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรา ก็วันรุ่งพรุ่งนี้แล้วนะครับผมที่ทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะลงประเดิมสนามนัดแรกกับทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียอย่างเอเชียนคัพนะครับผมโดยกุนซือช้างศึกอย่างมาซาทาดะอิชิอินะครับก็หวังว่านักเตะไทยนั้นจะสู้ได้แบบเวียดนาม ในเกมที่เวียดนามนั้นพ่ายแพ้ญี่ปุ่นไป4-2นะครับผมถือว่าเล่นได้ดีกันเลยทีเดียว เมื่อวันที่ 15 มกราที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ณ ห้องแถลงข่าวเมนมีเดียเซ็นเตอร์นะครับประเทศกาตาร์โดยฝ่ายจัดการแข่งขันสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC นะครับได้จัดงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมนะครับศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 นัดแรกกลุ่ม F นะครับคู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคีร์กิสถานนะครับโดยการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับผมมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยนะครับเป็นตัวแทนร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับโดยมาซาทาดะอิชิอินะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับก็ได้กล่าวว่าหลังจากที่ได้ซ้อมที่ประเทศไทยเป็นระยะเวลาสั้นๆ จากนั้นก็เดินทางมาซ้อมที่ประเทศกาตาร์นักฟุตบอลในทีมมีความมุ่งมั่นมีสภาพจิตใจที่พร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้เอาอย่างมาก นักเตะไทยนั้นถือมีความสามารถเฉพาะตัวที่สูง แต่ที่ตัวผมต้องการจากทีมชุดนี้ก็คืออยากให้ทุกคนนั้นเล่นได้เต็มที่ทุ่มเท 100% เหมือนที่เราได้ดูเวียดนามเล่นกับญี่ปุ่น ไทยก็เป็นทีมมาจากอาเซียนเหมือนกัน ผมอยากให้เล่นแบบนั้น อยากให้เล่นเหมือนเวียดนาม ที่ไม่ยอมแพ้และก็มีความเป็นนักสู้ตลอดทั้งเกมเช่นกัน แน่นอนว่าการที่ไม่มีธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสรงกระสินธ์นั้น เป็นนักเตะที่สำคัญของทีมทั้งคู่เลยเสียดายจริงๆที่ไม่สามารถมาร่วมทีมได้ แต่เราก็ยังมีผู้เล่นอย่างธีราทรบุญมาทันรวมถึงหลายๆคนในทีมที่มีความสามารถที่จะสามารถพาทีมไปถึงเป้าหมายให้ดีที่สุดและทำผลงานให้ได้ดีที่สุด เรายังไม่เคยเล่นกับทีมตะวันออกกลางมาก่อนแน่นอนว่าทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มก็คือซาอุดิอาระเบีย และเรามีอันดับโลกต่ำที่สุดในกลุ่ม แต่โอกาสมันไม่ได้เป็นศูนย์เสมอไป ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันก็สามารถไปถึงเป้าหมายได้เช่นกัน จากเกมที่เจอกับญี่ปุ่นเป็นการเตรียมทีมที่สั้นมากๆ แต่ก็ได้เห็นว่าระดับมันต่างกันแค่ไหน และเราจะเอามาปรับปรุงและพยายามแก้ไขในเกมต่อไปเพื่อพัฒนาทีมไปทีละระดับทีละสเต็ปก็นี่แหละครับผมคือคำแถลงข่าวนะครับของเฮดโค้ชใหญ่ของทีมอย่างมาซาทาดะอิชิอินะครับผมในเมื่อฟังเฮดโค้ชไปแล้วก็ต่อไปก็มาฟังทางด้านกัปตันทีมธีราทรบุญมาทันกล่าวบ้างนะครับผมโดยธีราทรนะครับผมก็ได้กล่าวว่าเรามีการเตรียมทีมที่ดีที่สุด ทุกคนตั้งใจเตรียมความพร้อมสภาพร่างกายจิตใจที่จะลงเล่นในรายการนี้เอาอย่างมากๆเลย เรื่องของเวลาที่ค่อนข้างต่างกันเท่าที่ดูทุกคนไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สามารถปรับตัวได้ดีครับผมและพร้อมที่จะสนุกไปกับสนามฟุตบอล เรามุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมผลักดันกันและกันและมีสปิริตที่ดี เราเป็นหนึ่งเดียวกันมาตั้งแต่ถึงกาตาร์แล้ว และเราจะไปให้ถึงเป้าหมายตามที่คาดหวังไว้ในทัวร์นาเมนต์นี้ให้จงได้สำหรับคีร์กิสถานนั้นมีผู้เล่นที่มีความเร็วอย่างเช่นปีกซ้ายกองหน้านะครับทางทีมงานของเราก็เก็บข้อมูลมาหมดแล้วแหละแต่พวกเรานั้นก็จะพยายามโฟกัสผลงานของทีมเรามากกว่า เราจะเล่นในสไตล์ของเราทำให้เป็นเกมของเราให้ได้ เชื่อมั่นว่าทีมเรานั้นจะเก็บ 3 คะแนนในเกมแรกให้ได้ครับถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องพิสูจน์อะไรบางอย่าง เราได้โค้ชระดับเอเชียอย่างมาซาทาดะอิชิอิมาด้วย เราพร้อมที่จะต่อสู้ในระดับเอเชียทั้ง 26 คนนั้นพร้อมทั้งสภาพร่างกายสภาพจิตใจ ที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้เห็นและพร้อมสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้แล้วกันนี่แหละครับผมคือคำกล่าวนะครับของกัปตันทีมชาติไทยในชุดนี้อย่างเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับผมเอาละครับผลงานนัดแรกจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องมารอติดตามชม 3 ทุ่มครึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับผมร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ